ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป
อ่ะ นี่ ของขวัญวันเปิดร้าน
กระเทียม ทั้งพวงเลยเนี่ย
รับไปสิ
จะได้รู้สักที ว่าพันเป็นแวมไพร์อย่างที่ตัวเองแอบอ้างหรือเปล่า ไม่กลัวไม้กางเขน
ขอบคุณท่านมากนะสำหรับนี่
ไม่กลัวกระเทียม
กระเทียมเนี่ยนะ
เขาคงไม่ใช่แวมไพร์จริงๆสินะ นายพัน เออ เพอเจอร์สุดๆเลย
ถ้างั้น congratulations นะ ขอให้ธุรกิจเติบโตปังๆเลย
เป็นร้านต้มเลือดหมูที่มีคนต่อคิวยาวเป็นกิโลเลยนะ
จะมีคนกินได้ไง พี่พันธุ์เขาเปิดร้านไว้กินเองคนเดียว
หืม
ใช่ ฉันตั้งใจเปิดไว้กินเองน่ะ แต่ท่านโยกินด้วยกันได้นะ
เออก็จริง
รวมถึงท่านแก้มใสด้วย
ยิ่งร้านอยู่บนดาดฟ้าแบบนี้ด้วยลูกค้าที่ไหนจะเดินขึ้นมากิน
ฉันขอบใจท่านอีกครั้งนะสำหรับนี่
<laughs> นายพันชอบผมก็ดีใจ ผมตั้งใจเลือกมากเลยนะเอาช่อที่สวยที่สุดเลย
กระเทียมสวยดี
<laughs> สวยดีเหมาะกับร้านเลย
ของขวัญจากท่านโย ฉันชอบหมดแหละ เหมาะ
อืม
ฉันชอบกระเทียม
เหมาะอะไรวะ
เหมาะจริง <laughs> อาจารย์เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ กับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวไหมครับ
เออ ไม่เชื่อนะ
มันก็เป็นไปได้เด้ที่สิมีโลกอื่นแต่หังว่า บ่แปลกถ้าสิมีวิวัฒนาการช้ากว่าหรือเร็วกว่าเฮา
ก็เชื่อนะผมว่ามันก็น่าเชื่อถือมากกว่าผีอ่ะ ใช่ไหมมันก็มีหลักฐานคนถ่ายรูป ยู เอฟ โอ ได้อ่ะ
ใช่เคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ว่า ยู เอฟ โอ จริงๆนะ
ขนาดโลกยังมีพูนรถอีตรงอีแท็กมีเครื่องบินผุนลอยองค์ลงเองเลงขึ้นฟ้าวัตถุบินอื่นจากหมองอื่นมันก็สิเปลี่ยนไปได้อยู่ตัวเนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
เออ
เอาตรงไหนดีครับ อ่าเอาแค่ตรงเนี้ย
แต่ว่าน่าจะมีคนเจอแล้วแหละพวกแบบอเมริกาเอเรียห้าสองเนี้ยเออแต่เขารัฐบาลเขาเก็บข่าวไว้ไงไม่ให้คนทั่วโลกเขาตึกแตกตื่นไง
อ๋อ
แต่หังว่าถ้าเป็นเรื่องผีนี่นะ บอกเลยจะเศร้าหอดคำเลย มีหลายครับมีเบิดสุผีเห็นกับตาเลยย่ามมือคำมือขึ้นโพพะลอไปแล้ว ได้นะ
เออไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับพี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ยู เอฟ โอ เนี่ยมันเป็นวัตถุบินซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้ามันคืออะไรเราตีเป็น ยู เอฟ โอ ไปให้หมดก่อน จริงๆแล้ว ยู เอฟ โอ เนี่ยนะสามารถเห็นได้ทุกที่ทั่วประเทศไทย อย่างเราอยู่ภูเก็ตเราก็เห็นดวงจันทร์อยู่กรุงเทพเราก็เห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันถ้าเขาบินผ่านดวงจันทร์ยังไงเราก็เห็นเขาเอออย่างนครสวรรค์นะเขากะลาเคยไปไหมยัง
อ๋อ ผมเคยไปมาแล้วครับ ไปกับเพื่อนมา
แจ๋ว แล้วเห็นอะไรบ้างอะ
คืนแรกไม่เห็นเลยครับ แต่ว่าพอคืนที่สองก็พอได้เห็นอยู่
เพื่อนสองคนข้างหลังน่ะเหรอ โอ้โห แจ๋ว แจ๋วมากตัวหลังเนี่ย อะไรของเขากลางร่มในรถ
พาฉันมาด้วยทำไมหรือ
เอาน่าที่นี่ต้มเลือดหมูอร่อยนะ
จริงหรือ
บอกได้เลยนะว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีสุดๆไปเลยวิวสวยมากๆและที่สำคัญนะเหมาะกับการเงยหน้ามองดูท้องฟ้าเป็นอย่างยิ่ง
เงยหน้ามองท้องฟ้าทำไมเหรอคะ
โอ้ยก้มหน้ามองมันก็เห็นแต่ก้อนกรวดก้อนดินสิหนู เออถามอะไรเนี่ย
แจ๋ว
ต้มเลือดหมูนี่ ยังไม่เทียบเท่าฝีมือท่านแก้มใสเลย
ฮะ ทำต้มเลือดหมูเป็นด้วยเหรอเราอะ
ค่ะ แต่ยังทำไม่ค่อยอร่อยค่ะ กำลังฝึกค่ะ
ไม่ใช่แค่ทำเป็นนะครับพี่ แต่จริงๆแล้วน้องเปิดร้านเลย
โอ้แจ๋วตัวแค่นี้เองเก่งมากเลยลูก
ค่ะ หนูเป็นแค่ลูกจ้างค่ะ แต่คนนี้เป็นเจ้าของร้านท่าน ซี อี โอ แต่พี่เขาจะแปลกๆหน่อยอะค่ะ
ไม่แปลกหน่อยนะมั้งนี่แปลกมากเลยล่ะ
ในชีวิตพี่เขาไม่กินอะไรเลยนอกจากต้มเลือดหมูค่ะ
อืม
จริงครับ ผมยังสงสัยเลยว่า เขาเป็นพวก เอเลี่ยนสักเผ่าพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า
โอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนแล้วมั้ง พี่ว่าเราจะเป็นแวมไพร์มากกว่า กินแต่เลือด เออว่าแต่เปิดที่ไหนอะหนูเดี๋ยวพี่กลับกรุงเทพเดี๋ยวจะแวะไปกิน
เอ่อร้านอยู่บนดาดฟ้าค่ะ
บนดาดฟ้า บนดาดฟ้าเนี่ยนะ แจ๋ว
นั่นไงนั่นไงนั่นอีก นั่นอีก
มันใช่เครื่องบินหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่ใช่เครื่องบินถ้าเป็นเครื่องบินนะนะมันจะมีไฟสีแดงๆกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้อันนี้เขาจะเหมือนดาวดวงหนึ่งซึ่งวิ่งได้เอ๊ะ
ฉันเคยเห็นใกล้กว่านี้ วิมานะ
เฮ้ย วิมานะตัวจริงเลยเนี่ย
ฉันพบเจอมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน ท่านผู้มาจากฟากฟ้า
เห็นด้วยตาตัวเองมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน <laughs> ไปแล้วสมองสมองเพื่อเราเพี้ยนแล้ว พบเจอด้วยตาตัวเองมาเมื่อตั้งหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะ
ใช่
อายุเท่าไหร่เราอะ
เก้าร้อยกว่าปี
เก้าร้อยกว่าปี
แจ๋ว
อีกเหตุผลที่ฉันไม่ต้องกลัวอะไรเรื่องแวมไพร์ เพราะต่อให้ฉันบอกใครไปว่าเป็นแวมไพร์นะ ก็ไม่มีใครเชื่อ
นี่ไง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 เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นป่ะนี่
แต่ท่านโย ท่านจะเชื่อฉันเมื่อไหร่กันนะ
มัน ไม่ใช่ดาวเทียมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ดาวเทียมถ้าดาวเทียมเนี่ยนะเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันส่องขึ้นไปอันนี้ไม่ใช่แน่นอนดูดิดูก็บินดิใช่ดาวเทียมที่ไหนล่ะเห็นไหม ดาวเทียมอะไรวิ่งอย่างนี้
แล้ว วิมานะที่พี่พันธุ์พูดมันคืออะไรคะ
ถามเยอะถามแยะ
นายพัน ตัดผมตามที่เราบอกจริงๆด้วยฮะ ดีเลย ได้เห็นหน้าเห็นตากันชัดขึ้นอีก ค่อยดูเป็นคนขึ้นมาหน่อย ทันไหมทันไหม อร่อย มาก
เย้
เก่งมากเลยนะแก้มใส อร่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเนี่ย รสชาติแบบเนี้ย พันน่าจะชอบ ชอบจริง
ร้านต้มเลือดหมูสุดโปรด กลับมาแล้วนะ
เอาน่าที่นี่ต้มเลือดหมูอร่อยนะ
จริงหรือ มีสิท่านโย ฉันเคยเห็นเมื่อหลายพศก่อน ตอนนั้นมีวิมานะลอยอยู่บนฟากฟ้า สวยงามมากเลยนะท่านโย ขนาดฉันเป็นแวมไพร์ ฉันยังอยากขึ้นไปบนนั้นเลย แต่ท่านโยอย่าไปแจ้งใครนะว่าฉันเป็นแวมไพร์
ก็เห็นบอกเองตลอดอะ
ฉัน ให้สัมภาษณ์ดีไหม ต้อง แก้อะไรหรือเปล่า
ดีแล้วเก่งมาก
ท่านชี้แนะฉันได้เลยนะ
อืม
นายพัน คงอยู่ยาว
เมื่อไหร่ท่านจะเชื่อฉัน
มัน มันดูบ้ามากอะ
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป